ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Wuthering Waves วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักคอมโบใหม่ของตัวละคร Jinhsi จากปกติเวลาที่เราเล่นตัวละคร Jinhsi เนี่ยเราก็จะเริ่มจากเวลิน่านะครับผมมา yin lin แล้วก็สลับมาที่ตัวละครอย่าง Jinhsi นะหรือว่าบางคนจะเล่นตัวละคร Jinhsi ให้ปล่อยสกิล E แบบพิเศษเสร็จแล้วคอยทำการสลับมาที่ตัวละครเวลิน่าสลับมาที่ตัวละคร yin lin แล้วก็สลับมาที่ตัวละคร Jinhsi แบบนี้นะ ซึ่งก็จะเป็นคอมโบพื้นฐานที่ผมคิดว่าใครหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันแล้ว แต่วันนี้ผมได้ไปเจอคอมโบใหม่จากคนจีนมา ซึ่งเป็นคอมโบที่จะช่วยเราเนี่ยสามารถจบหอคอยได้ไวขึ้นสูงสุดที่ ยี่สิบ วินาทีเลยนะ จากที่ผมได้ไปทำการทดสอบคอมโบเก่ากับคอมโบใหม่เทียบกันดูแล้ว ซึ่งตรงนี้มันก็จะอยู่ที่มอนด้วยนะครับ ยิ่งเราเจอมอนแว้นเนี่ยคอมโบใหม่มันก็จะยิ่งได้เปรียบคอมโบเก่ามากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าคอมโบใหม่เนี่ยมันมีวิธีการเล่นวิธีการคอมโบยังไงไปดูกันได้ในคลิปนี้ได้เลย ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Wuthering Waves หรือว่าเกม Black Clover Mobile ที่ถูกกว่าเติมเอง ผมก็ขอแนะนำร้าน Elasticshop เติมถูกกว่าเติมเองในเกม ปลอดภัยการันตีไม่มี refund หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีทีมงานแอดมินดูแลตลอด ทางร้านเปิดบริการมา สี่ ปี และร้านเนี่ยก็ได้จดทะเบียนการค้าแบบถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนช่องทางการติดต่อสามารถแอดไลน์ at elasticshop มีแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะติดต่อผ่าน Inbox แฟนเพจก็ได้เหมือนกัน ลิงก์แฟนเพจอยู่ใต้คลิปนะครับอ่ะทีนี้เราก็มาดูกันนะครับผมว่าคอมโบรูปแบบใหม่เนี่ยมันคอมโบยากหรือเปล่าเล่นยากหรือเปล่า ผมก็อยากจะบอกไว้เลยนะครับผมว่าคอมโบใหม่อันนี้เนี่ยทำง่ายมากๆเลยนะครับมีเพียงแค่ สอง เรื่องที่เราต้องจำเท่านั้น เรื่องแรกก็คือหลังจากที่เราเล่นตัวละคร Jinhsi จนสามารถยิง beam แบบพิเศษได้แล้วหรือว่าสกิล E แบบพิเศษได้แล้วเนี่ยเราต้องสลับไปที่ตัวละคร sub ดี พี เอส ของเราทุกกรณีเลยนะครับถ้า sub ดี พี เอส ของเราเนี่ยเป็นตัวละครอย่าง yin lin เราก็สลับมาที่ yin lin เป็นพี่แว่นผมแดงก็สลับมาเป็นพี่แว่นผมแดงก่อนนะ ห้ามสลับไปที่ตัวละคร support เด็ดขาด ส่วนเรื่องที่ สอง ที่เราต้องจำก็คือหลังจากที่เราเนี่ยทำการสลับมาที่ตัวละคร sub ดี พี เอส ของเราเสร็จแล้ว ให้เรากดทุกสกิลเลยนะครับ มี ulti ก็กด ulti มีสกิล E ก็กดสกิล E นะ พอกดทุกสกิลเสร็จแล้วก็สลับไปที่ตัวละคร support แล้วก็กดทุกสกิลเหมือนเดิม support ผมแนะนำให้กดสกิลระฆังไปด้วยเลยนะ แล้วก็สลับมาที่ตัวละคร yin lin ต่อนะครับ เราจะเล่นแบบนี้จนกว่าตัวใดตัวหนึ่งจะมีเกจในการสลับตัว หรือว่าเกจ Concerto Energy เต็มนะครับในการเรียกตัวละคร Jinhsi เข้ามาในสนามได้ เราก็ใช้ตัวนั้นนะครับผมทำการเรียกตัวละคร Jinhsi เข้ามาในสนามนะ ก็อยู่ที่ว่าตัวไหนเกจเต็มตอนนั้นแหละครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้ตัวละคร yin lin ในการเรียกตัวละคร Jinhsi เข้ามาในสนามบ่อยกว่าตัวละครอย่างเวลีน่านะ แต่ว่าในกรณีที่ตัวละครอย่าง yin lin เนี่ยเกจในการสลับตัวมันไม่ได้ใกล้เคียงจะเต็มเลยเราก็จะสลับมาที่เวลีน่าก่อนนะครับเพื่อกดสกิล ถ้าเวลีน่ามีเกจในการสลับตัวเต็มเราก็จะใช้เวลีน่าเนี่ยในการสลับไปที่ตัวละคร Jinhsi ในทันทีนะ แล้วพอเราเล่นตัวละคร Jinhsi เสร็จแล้วเนี่ยกดสกิล E แบบพิเศษเสร็จแล้วก็อย่างที่ผมบอกให้จำนะครับนั่นก็คือต้องสลับมาที่ตัวละคร sub ดี พี เอส ก่อนเสมอนะคอมโบก็จะเป็นแบบนี้นะครับไม่งงกันใช่ไหมทีนี้เรามาดูการเล่นจริงกันบ้างดีกว่านะครับผมรอบนี้เราจะไปลงกันที่หอคอยตรงกลางสีแดงอันนี้นะเหตุผลที่เราต้องมาลงไอหอคอยอันแดงเนี่ยก็เพราะว่าไอ้บอส Thundering Memphis ตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างแว้นแล้วก็วาร์ปไปวาร์ปมาพอสมควร มันจะเห็นความต่างในการเล่นคอมโบใหม่กับคอมโบเก่ามากๆเลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูการเล่นจริงในสนามกันดีกว่า แล้วก็มาดูการเล่นจริงกันนะครับ แต่ขอเพียงแค่ว่าทุกคนจำได้ว่าหลังจากตัวละคร Jinhsi ใช้สกิล E แบบพิเศษเสร็จแล้วก็สลับไปที่ตัวละคร sub ดี พี เอส เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะเล่นคอมโบนี้กันได้ทุกคน ก็เปิดมาปล่อยสกิล Echo แล้วก็ทำการโจมตีธรรมดา สี่ ครั้งนะครับ เพื่อเข้าสมุดมังกรนะ คอมโบ Jinhsi เนี่ยผมคิดว่าทุกคนน่าจะทำเป็นกันหมดแล้วนะครับ ก็ทำตามที่เรียนมานั่นแหละ ulti ไปครับ
Heed my call.
และก็สกิล E แบบพิเศษนะ สลับไปที่ตัวละคร sub ดี พี เอส ของเรานะครับ ผมเป็นหยินหลินก็สลับไปที่หยินหลิน เข้ามาก็กดทุกสกิลได้เลยนะครับ เปิดด้วย ulti ตามด้วยสกิล E สอง ครั้ง สลับไปที่เวอรีน่าเปิดด้วย ulti นะ ตามด้วยสกิล E สอง ครั้ง สกิลละครั้งนะครับผมสลับมาที่ตัวละครหยินหลินต่ออีกรอบหนึ่งเพราะหยินหลินของผมเนี่ยมันใกล้เกตสลับตัวเต็มแล้วนะครับ ก็เลยต้องสลับมาก่อนนะ ปล่อย Echo นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนไปที่ตัวละคร Jinhsi ทำการโจมตีไปครับสำหรับตัวละคร Jinhsi รอสกิลแบบพิเศษสามารถใช้ได้ แล้วก็ใช้ไปครับ จากนั้นสลับไปที่ตัวละครอย่างยินหลินต่อนะ ulti ไป สกิลอีก สอง ครั้งครับ สลับไปที่เวอรีน่านะเวอรีน่าเกรดเต็มก็เรียก Jinhsi มาใหม่นะ คอมโบนี้เนี่ยตัวละคร Jinhsi ของเราอาจจะไม่ได้มี damage จากสกิล E แรงเหมือนคอมโบอื่นนะครับ แต่ว่าจะได้ใช้บ่อยกว่าคอมโบอื่นอย่างแน่นอนนะ ulti ไปครับผมตามด้วยสกิล E และก็สลับมาที่ตัวละครอย่างหยินหลินนะครับ แล้วก็ Echo นะครับสลับมาที่ตัวละคร Jinhsi อีกแล้วนะเห็นไหมตัวละคร Jinhsi ของเราจะได้ออกมาใช้สกิลบ่อยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตีไปครับผม สกิลแบบพิเศษมาแล้วก็รอสลับไปที่ตัวละครหยินหลินได้เลย เข้ามาก็ ulti ครับ
It's our curtain call.
สกิล E นะ อีกรอบหนึ่งสลับไปที่ตัวละครอย่างเวลิน่าเข้ามา ulti ตามด้วยสกิล E แล้วก็สกิลละครั้งนะครับ สลับไปที่ตัวละครหยินหลินต่อ
Back off. Think you got
เก็บเกจครับผม กดสกิล Echo สลับไปที่ตัวละคร Jinhsi เข้ามากด Echo แล้วก็สกิล E ทำการโจมตีไปครับ ยิง beam ไปนะ ไปเริ่มที่ตัวละครหยินหลินต่ออีกรอบหนึ่ง
Tear them to pieces.
เข้ามากดสกิลครับผม สกิลไหนกดได้กดไปเลยนะ
Get lost.
แล้วก็วนไปที่ตัวละครเวลีน่านะครับ เวลีน่าเกตสลับตัวเต็มเรียกตัวละคร Jinhsi ออกมากดสกิล E ครับผม แล้วก็ตามต่อด้วย ulti นะ
Heed my calling.
ตรงนี้เราก็ทำเวลาไปได้ที่ประมาณ สาม นาทีกับอีก สามสิบ กว่าวินะครับ ทีนี้เราลองมาเทียบกับคอมโบปกติที่ผมได้สอนไปกันบ้างนะครับ นั่นก็คือเริ่มด้วยเวอรีน่าไปที่ตัวละครหยินลิน แล้วก็ตามด้วยตัวละคร Jinhsi นะครับผมว่าคอมโบนี้มันจะทำเวลาได้เท่าไหร่กับการเจอมอนแวนนะ เราก็จะเริ่มที่เวอรีน่านะครับผมกด ulti นะ กดสกิล E แล้วก็ทำการเล่นเก็บเกจไปนะครับ จนเกจในการสลับตัวเต็ม เกจสลับตัวเต็มก็กด Echo นะครับ สลับมาที่ตัวละครยินหลินนะครับทำการกด ulti นะ แล้วก็สกิล E ไปครับ แล้วก็เล่นตัวละครยินหลินนะครับผมให้เกจในการสลับตัวมันเต็มนะ
You're not getting away.
เกจสลับตัวเต็มก็กดสกิล Echo เรียกตัวละคร Jinhsi เข้ามาในสนาม แล้วก็เล่น Jinhsi ตามคอมโบเดิมๆเลยนะครับ
Take flight.
โจมตีไปครับ กด ulti นะ แล้วก็ต่อด้วย skill E ข้อดีของคอมโบนี้เนี่ยก็คือเวลาเราทำการกด skill นะครับผม damage มันจะแรงกว่านะ ตรงนี้ก็วนกลับไปเริ่มที่เวอรีน่าใหม่เพราะมันจะได้ buff ครบถ้วนทั้งเวอรีน่าแล้วก็ buff ของตัวละครอย่าง yin lin สลับมาที่ตัวละคร yin lin ครับ แต่มันอาจจะปล่อยไม่ได้ถี่เท่าคอมโบเมื่อกี้นั่นแหละ
It's
ก็เดี๋ยวเรามาคอยดูเวลากันว่าทีมคอมโบนี้มันจะทำเวลาไปได้เท่าไหร่นะ
My field of expertise.
Fluorescent shadows. Stay here. Leave it to me. Life is in everything. I can use some fertilizer. Hmm.
Tear them to pieces. Time to wrap it up. I'll pay it back tenfold.
Together we fight. Bloom. Hmm.
Tear them to pieces. I've had enough. Get lost. Watch and learn. Hmm. Now you'll behave. My field of expertise.
Strike fast. Onward. Thus it ends.
คอมโบแบบเดิมเนี่ยก็จะทำเวลาไปอยู่ได้ที่ สาม นาที สิบห้า วินะครับผมก็ต่างกันประมาณ สิบห้า วินาทีด้วยกันเลย จริงๆผมก็ได้ test ไปหลายรอบแล้วนะครับ เวลาต่างกันก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า วิประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าห่างกันมากสุดเนี่ยก็จะมากถึง ยี่สิบ วินาทีด้วยกันเลย ทีนี้เรามาดูของที่ผมสวมใส่ในคลิปนี้กันบ้างดีกว่า เริ่มกันที่ตัวละคร Jinhsi กันก่อนเลยกัน เอ ที เค หนึ่งพันแปดร้อย Energy Regen หนึ่งร้อยยี่สิบแปด cri rate แปดสิบเอ็ด แล้วก็ cri damage สองร้อยสิบ นะครับ เหตุผลที่ผมต้องดันค่า cri ให้เยอะแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าตัวละคร Jinhsi มันเป็นตัวละครประเภท burst damage ก้อนเดียวนะครับ มันจะมี damage หลักๆจาก ulti แล้วก็ skill E แบบพิเศษนะ ถ้าสอง damage นี้ไม่ติด cri ก็บอกได้เลยว่า damage หายไปเยอะมากๆ เพราะผมก็เลยต้องดันค่า cri rate ให้สูงๆนะครับ เพื่อเวลาผมเปรียบเทียบคอมโบเนี่ย มันจะได้เปรียบเทียบได้ง่ายขึ้นนั่นแหละครับ จะได้ไม่ต้องมาแกว่งตรงที่บางทีคอมโบนี้ติด cri บ้างไม่ติด cri บ้างนั่นแหละครับ แต่ถึงแม้ผมจะทำถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์บางทีมันก็ไม่ติด cri นะครับผม ส่วนอาวุธที่ใส่เนี่ยก็จะเป็นอาวุธประจำตัวเลเวล แปดสิบ Echo ก็จะเป็น Echo เซตแสงนะครับ skill ผมก็จะเปิดทุกช่องแล้วนะ แต่ว่า skill ที่อัพเนี่ย ก็จะมี Resonance Skill Level หก Forte Circuit Level แปด Skill Ulti Level หก แล้วก็ Intro Skill Level สี่ นะ กลุ่มดาวเนี่ย ตัวละคร Jinhsi ผมได้ปลดกลุ่มดาวหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กลุ่มดาวหนึ่งเนี่ยก็จะช่วยเพิ่ม damage ของ skill E ได้สูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย มาดูกันที่ตัวละคร yin lin เอ ที เค หนึ่งพันหกร้อย Energy Regen หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม cri rate หกสิบแปด แล้วก็ cri damage หนึ่ง ร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ตัวละคร yin lin ถ้าอยากให้วนแบบวน skill ลื่นๆ วน ulti ได้ทุกรอบผมคิดว่า Energy Regen ควรทำไว้สักประมาณ ร้อยแปดสิบ บวกนะครับ อาวุธจะใช้เป็นอาวุธประจำตัวนะ skill ผมก็จะอัพไว้ตามนี้ ส่วนตัวละคร yin lin ผมก็ปลดมาที่กลุ่มดาวที่ หนึ่ง ต่อไปมาดูกันที่ตัวละครเวอริน่ากันบ้างนะครับเวอริน่าเนี่ย stat ที่ผมอยากจะเน้นย้ำให้อัพนะครับนั่นก็คือ Energy Regen ทำไปสัก สองร้อย บวกบวกๆจะดีมากๆเลยนะครับ ถ้าเรามีเวอริน่า Energy Regen สองร้อย บวกบวกๆเนี่ย การเล่นการวนคอมโบของทั้ง สอง ทีมนะครับ มันจะทำได้ลื่นไหลมากกว่านี้นะ แต่ว่าผมหาคอร์สสามที่เป็น Energy Regen ที่เป็น ห้า ดาวไม่ได้จริงๆนะครับ มันก็เลยดันมาได้เพียงเท่านี้นะ ส่วนอาวุธผมก็จะใส่เป็นอาวุธชิ้นนี้นะครับ ที่ออฟลองจะได้มาเป็น Energy Regen ส่วนไอความสามารถของอาวุธเนี่ย เวลาที่เราทำการใช้ Resonance Skill มันก็จะช่วยเพิ่มเกจในการสลับตัวด้วยนะครับ อันนี้อาวุธผมที่ขัด สอง นะ ใครมีอาวุธอันนี้ที่ขัด ห้า ก็จะช่วยเพิ่มเกจในการสลับตัวได้ไวมากกว่านี้ Echo ผมก็จะใส่เป็น Echo Set Heal นะครับ ห้า ชิ้น skill ผมก็จะอัพตามนี้นะ ส่วนกลุ่มดาวไม่ได้ปลดนะครับ ทีนี้มาดูทางฝั่งของทีมกันบ้างนะครับ ทีมเนี่ยที่ผมแนะนำที่สุดก็จะเป็นทีมนี้นะดีที่สุดแล้วนะครับ Jinhsi yin lin เวอริน่า แต่ในตำแหน่งของ yin lin ใครไม่มีใครมาเล่นไม่ทัน สามารถใช้เป็นตัวละครอย่างพี่แว่นผมแดงก็ได้นะ
As always, I'm the one you need.
หรือว่าเราจะใช้เป็นตัวละครอย่าง คุณลุงผมฟ้าคน
I really can't. It's nice to take a break.
นี้ก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าใครจะเล่นพี่แว่นผมแดง ผมแนะนำให้มาใส่อาวุธ สาม ดาวชิ้นนี้นะครับที่ความสามารถของอาวุธเนี่ยเวลาที่เราทำการโจมตี basic attack เราจะทำการฮิวเลือด ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี ของเรา เหตุผลที่เราต้องมาใส่เป็นอาวุธชิ้นนี้เนี่ยเพราะว่าถ้าเราจะมาเล่นเป็นคุณลุงผมฟ้านะครับเราจะต้องทำการให้คุณลุงผมฟ้าเนี่ยใส่เป็นเซต heal แทนเวอรีน่านะ ส่วนตัวละครเวอรีน่าเนี่ยก็จะไปใส่เป็นเซตในการฟื้นฟูพลังงานนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เวลาทำการใช้ skill outro แล้วก็ตัวละคร intro ตัวต่อไปที่เข้ามาในสนามเนี่ยจะได้ เอ ที เค เพิ่มขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นั่นก็คือเซตที่ตัวละครหยินหลินใส่นะ ก็การที่เล่นเป็นคุณลุงผมฟ้าเนี่ยก็อาจจะมีการวนคอมโบที่แตกต่างกันหน่อยนะครับ จากปกติเราจะเน้นให้ตัวละครหยินหลินนะครับผมทำการสลับไปที่ตัวละคร Jinhsi บ่อยนะ แต่ถ้าเรามาเล่นเป็นทีมนี้เนี่ยเราก็จะให้ตัวละครอย่างเวอรีน่านะครับผมสลับไปที่ตัวละครอย่าง Jinhsi บ่อยกว่าตัวละครเวอรีน่านะครับก็คือหน้าที่ตำแหน่งมันจะสลับกันนั่นแหละ จะเป็นตัวละครคุณลุงผมฟ้านะครับทำหน้าที่ฮิวแทน ส่วนตัวละครเวอรีน่าเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการเก็บเกจเพื่อสลับไปที่ตัวละคร Jinhsi แทนนะครับ ส่วนในตำแหน่งของเวอรีน่าเนี่ยถ้าไม่มีเวอรีน่านะครับก็จะมีตัวละครตัวเดียวที่ผมแนะนำเลยนั่นก็คือตัวละครไปจือนะ ครับตัวนี้น่าจะมี
May this journey bring us closer to the truth.
กันทุกคนอยู่แล้วนะ เพราะว่าแจกฟรี ตัวละครตัวนี้ก็เก็บเกจได้เร็วนะครับผมก็เลยแนะนำให้เอามาใส่แทนเวอรีน่าสำหรับคนที่ไม่มี ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับผมสำหรับคอมโบนี้นะถ้าเล่นได้คล่องเนี่ยผมบอกได้เลยว่าการลงหอคอยการเคลียร์บอสโฮโลแกรมเนี่ยคอมโบนี้ทำได้ดีกว่าคอมโบปัจจุบันที่ผมเคยสอนไปแน่นอนนะเพราะเราจะได้สลับตัวบ่อยนะครับรูปแบบการเล่นก็ค่อนข้างยืดหยุ่นมากกว่านะ ตรงที่ไม่ fix ว่าเราต้องสลับตัวละครหยินหลินมาตัวละคร Jinhsi เท่านั้น เราสามารถให้ตัวละคร support สลับมาที่ Jinhsi ก็ได้นะ ส่วนถ้าใครที่มีคอมโบที่โหดกว่านี้แล้วก็อยากจะแนะนำให้คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ได้เป็นลองเล่นกันเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์แนะนำกันดูนะครับ เผื่อว่าหลายๆคนอยากลองเล่นตัวละคร Jinhsi รูปแบบใหม่ๆบ้าง คลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ